ครับ สวัสดีครับ ครับ เย็นนี้เรามาคิดเมนูที่ทำกินกันยาม บรรยากาศค่ำๆแบบนี้ครับ ก็นึกไปนึกมาก็ลองเมนูตัวนี้ดู เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนยามสถานการณ์แบบนี้ครับโควิดกักตัวอยู่บ้าน แต่วันนี้ก็เลย เลิกงานมาก็คิดว่าจะทำอะไรกินดีก็นึกได้หมึกผัดไข่เค็มลองนะครับส่วนวัตถุดิบ และเครื่องปรุงที่เอามาอาจจะไม่ครบ 100%เลย แต่พอทำไปแล้วมันก็อาจจะ เรียกว่าหมึกผัดไข่เค็มได้เหมือนกันครับ อาจจะไม่ครบหรือทาง ที่ท่านที่เคยทำมาแล้ว อาจจะเป็นเมนูเยอะกว่านี้ มีเครื่องปรุงเยอะกว่านี้ ก็ไม่เป็นไรนี่ผมแนะนำอันดับพื้นฐานแบบต้นๆ คือมันต้องมีขั้นดับแรกคือเป็นหมึกสดนะครับหมึกสดจากตลาดนัดหรือจาก โลตัสอะไรก็ได้ หรือเป็นห้องเย็นแล้วแต่ตัวเนี้ยต้องสดจริงๆนะแล้วก็เอามาล้างมาทำให้สะอาดอย่างที่เห็นนะครับ ก็คืออันที่สองไข่เค็มครับคือเมนูตัวนี้คือไข่เค็มนะคือเป็นเครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับเพราะชื่อเมนูมันก็บอกอยู่แล้วว่าหมึกผัดไข่เค็มนะครับ อันดับที่สาม ตัวนี้คือมะเขือเทศ ครับมะเขือเทศก็ต้องสดจริงๆนะครับ คือดูแล้วให้มันดูมีสีสัน มีความอยากทานนะ ก็อย่าเอามะเขือเทศที่ไม่มีคุณภาพ มาปรุงรสแล้วกัน ครับ อันดับสี่หอมหัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นสมุนไพรไทยๆเหมือนกันครับไล่หวัด ก็ เติมเข้าไปด้วยนะครับ อันดับที่ห้าผักชี ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ต้องมีครับสำหรับหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็ กระเทียม ครับกระเทียมนะครับมีนะ ส่วนเครื่องปรุงครับ นี่ก็คือซอสหอยนางรม ครับซอสหอยนางรม ครับ แล้วก็ซอสฝาเขียว ครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาล นะครับ แล้วก็ น้ำเปล่า ครับ ส่วนจะทำยังไงนั้นขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวเราไปที่ครัวกันเลยครับ ครับผม ครับ เบื้องต้นนะครับ นี่คือไข่เค็มที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าอยู่หนึ่งแก้ว ทีนี้ขั้นตอนการทำเดี๋ยว น้องเขาจะทำให้ คือเขาจะเอาน้ำเปล่ามาใส่ไข่ ประมาณนิดนึง แล้วก็จะ ผสมกับไข่เค็ม ครับเริ่มเลยครับ
ฝีมือน้องเบ้นนะเห็นว่า เดี๋ยวน้องเบ้นจัดให้อย่างนั้น
ครับใช้ช้อนบดไปครับ บดไป ครับ บดไปเรื่อยๆจนให้มันคิดว่าให้จะละเอียดนะฮะ ครับ บดไปเรื่อยแล้วก็ใส่ถ้ามันบดไม่ได้ดีก็ใส่น้ำอีกนิดนึง เพื่อให้การบดง่ายขึ้นนะฮะ ค่อยบดไปเรื่อย ไข่เค็มนี่ก็ หาซื้อได้ง่ายครับร้านสะดวกซื้อก็มีหรือร้านค้าใกล้ๆบ้านก็ซื้อได้ถ้ามีนะครับ อันนี้ เขากำลังนวด บดเพื่อให้ไข่มันได้ เป็นเนื้อเดียวกันไข่ขาวกับไข่แดง นะครับ จะนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เติมน้ำอีกนิดนึงครับ เผื่อให้มัน ได้ คลุกเคล้ากันได้เร็วขึ้น นะครับ ไป ถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดว่าจะมีเม้นก็เม้นตรงล่างกันเลยนะครับว่า ต้องเติมอะไรขาดอะไรหรือเปล่าครับจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าให้กำลังใจด้วยเพราะเพิ่งทำคลิปแรกครับ ตอนนี้บท กำลัง จะเข้ากันอยู่แล้วครับกำลังจะได้ ดีแล้วครับเพราะว่าบท ครับเดี๋ยวตอนนี้บดไข่เค็มเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรกันเดี๋ยวดูอีก ทีครับผม ครับตอนนี้มาถึงขั้นตอนวิธีการทำ แล้วครับหมึกผัดไข่เค็มทำขั้นตอนมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มครับ เบื้องต้นเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อน ในกระทะนะครับเจียวกระเทียมไฟอ่อนๆให้กระเทียมไหม้นะครับ เจียวไปเรื่อยมีการปรับไฟ นิดนึง ค่อยเจียวไปครับ
ใช้ภาษา
ครับ
ดู
พอกระเทียมเหลืองแล้วก็จะมีใส่หมึกลงไปครับหมึก ใส่หมึกผัดให้เข้ากันครับค่อยผัดไปครับไฟอ่อนนะครับอย่าไฟแรงเดี๋ยวไหม้ก่อนนะครับ ผัดหมึกใส่กระเทียมครับ ผัดไป ครับ ปรับไฟให้พอดีครับ ตอนนี้กำลังผัด ให้หมึกมันสุก ประมาณระดับหนึ่งนะครับ เพราะหมึกไงมันก็สุกง่ายอยู่แล้วโดนความร้อนเข้าไปนะ ค่อยผัดไปอันดับที่3ใส่ซอสฝาเขียวปรุงรส หน่อยนึงครับเหยาะลงไป หยาะลงไปหน่อยนึงครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากัน ครับ อันดับที่4ตามไปด้วยซอสหอย ครับใส่นิดนึงประมาณเพื่อปรุงรสครับโอเคครับใส่ไปแล้ว ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดไป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นน้ำตาล เหยาะน้ำตาลเพื่อปรุงรสให้มีรสชาติหวาน นิดนึงครับ เหยาะน้ำตาลไปแล้ว แล้วก็อันดับต่อไปก็คือเราจะใส่น้ำปลา ครับน้ำปลาอย่าใส่เยอะนะครับน้ำปลาลองใส่นิดนึงก่อนแล้วก็ชิมค่อยใส่ทีหลังได้
ใส่อีก
น้ำปลาตัวนี้ครับ
ใส่ไข่เค็ม
ตัวนี้ไปก็คือ ไข่เค็มครับตัวนี้ที่เราบดสักครู่ เมื่อผ่านมาเนี่ยเราก็ใส่ไข่เค็มลงไป ใส่ไปจะหมดนะครับที่เราบดไว้นะ หมึกผัดไข่เค็มครับเมนูนี้ ใส่ไข่บดลงไปแล้วเราก็ กวนให้เข้ากันนะ กวนให้มันเข้ากันกับหมึก กวนให้เข้ากัน ใจเย็นครับผัดไปเรื่อยๆขั้นตอนต่อไป จะเป็นน้ำ ล้างไอ้ที่ไข่เค็มเมื่อกี้ครับเพราะว่ามันมีเนื้อไข่ติดอยู่กับถ้วยอยู่ก็เลย ล้างให้ ครับ ไป ผัดให้เข้ากัน ครับเร่งไฟนิดนึง ตอนนี้ครับเร่งไฟนิดนึงเพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงเกือบครบแล้ว ยังขาดอีกบางส่วน ครับ ต่อไปคือหอมหัวใหญ่ที่หั่นซอยไว้เนี่ย เราก็ใส่ลงไป ครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ติดตามด้วย ผักชีครับ ต้นผักชีที่เราหั่นแล้ว ใส่ลงไปครับ ง่ายๆครับจะทำกินง่ายๆครับเมนูก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ ผัดให้เข้ากัน
ผงชูรสเยอะขนาดนั้น
ผัดให้เข้ากันนะ ผัดให้เข้ากันครับต่อไปก็คือผงชูรส ครับ ผงชูรสเพื่อปรุงรส ใส่เข้าไปครับ แล้วแต่ชอบครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่คนชอบใส่น้อยใส่เยอะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่เบื้องต้นผมแนะนำให้ใส่น้อยก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะ เพราะถ้าใส่น้อยมันก็ยังพอไม่พอก็ต้องปรุงเยอะต่อไปมะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ ใส่ลงไป เทศใส่ลงไป แล้วก็ผัด ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผัดไข่เค็ม นะ เดี๋ยว สักครู่ครับให้มันสุก
เอาเบนมานี่เบน เบนลองชิมโอ้หรือว่าโอ้อร่อยอย่างเงี้ยลอง
ครับ ก็ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะปิด เตาแก๊สเลยนะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานลองชิมดูนะ ว่ารสชาติหมึกผัดไข่เค็มวันนี้ อร่อยจัด หมึกผัดไข่เค็มหรือเปล่า ครับ พอดีเติมแล้วชิมแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าขาดรสดีไปหน่อยนึงก็เลยใส่รสดีไปอีกนิดนึง ครับ แล้วตักใส่จานนะ ครับ แล้วตักใส่จานนะ ใส่จานนะ หมึกผัดไข่เค็ม
มาปิดแก๊สเลย
ฉบับบ้านๆนะตอนนี้ แบบบ้านๆทำกินเป็นกับข้าวก็ได้หรือทำเป็นกินเป็นอาหารว่างก็ได้ยามว่างก็ได้ครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ครับ โอเคครับนี่คือหมึกผัดไข่เค็ม ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบ คลิปแค่นี้ก่อนไว้คลิปหน้า ค่อยเจอกันแล้วก็ให้กำลังใจคนทำคลิปใหม่นะครับว่า love ก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ถ้าอยากให้รักกันแน่ๆต้องให้กด Subscribe ครับครับสวัสดีครับ